จะเป็นทางกลุ่ม ทุกจังหวัดนะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งก็คือจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อสักครู่นี้ซึ่งประกอบไปด้วย นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ยโสธรมุกดาหารศรีสะเกษ นครพนมนะครับ กลุ่มจังหวัดที่หนึ่งกลุ่มจังหวัดที่สองก็คือกลุ่ม
เดี๋ยวไปไม่อยู่อยู่ในรถมาอยู่มันจะไป
อาจารย์วิรัตมังคตานะครับผอโครงการครับผม
อยากบอกได้
นะครับ ขอนแก่นจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดร จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ กลุ่มที่สามครับ พี่อนุรักษ์แสนเวียงครับประธานเกษตรกร
บอกอะไร
เกษตรมั่นคงครับ
อ๋อไม่อะไร
จำกัดนะครับเกษตรกรมั่นคงจำกัดนะครับ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์นะครับ กลุ่มจังหวัดบุรีรัมย์
รถอยู่ไหนไปถามคนแม่
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตัวนี้ก็ไม่เพิ่น
จังหวัดชัยภูมิ นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัด สระแก้ว แล้วก็จังหวัดอื่นๆอีกนะครับ อื่นๆอีก เพราะว่าต้องขออภัยที่อาจจะ กล่าวไม่หมดนะครับ ต่อมาครับ พี่สุพลหมื่นศรีพรหมครับ ประธานกลุ่มรักสันติครับ ประธานเครือข่ายกลุ่มจังหวัด เกือบจะครบทุกจังหวัดครับ มีสมาชิกนะครับภาคอีสานนะครับ หลักๆก็คือจังหวัด บุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร นะครับ แล้วก็จังหวัดนครพนม ปราจีนบางส่วนนะครับสระแก้ว วันนี้ทราบว่าทางจันทจันทบุรีก็มาใช่ไหมครับพี่ ครับ ก็ต้องขออภัยถ้าเอ่ยไม่ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากทาง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะหลายฝ่ายที่ประสานให้เกิดการประชุมในวันนี้ นะครับ การประชุมในวันนี้ก็เนื่องจากว่าการติดตามเรื่องเดิมของเรานะครับ เรื่องเดิมของเรา นะครับ เรื่องเดิมอะไร เรื่องเดิมก็คือเรื่องเกี่ยวกับการของงบประมาณสนับสนุนโครงการเลี้ยงโคกระบือนะครับ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วัน ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ นั่นคือเรื่องเดิมครับ ห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็ปีเศษๆแล้วนะครับ โครงการตรงนั้น โครงการเดิมๆก็คือโครงการเลี้ยงโคกระบือ ต่อมาก็มีการพัฒนานะครับ ก็เรียกโครงการเลี้ยงโคเนื้อผสมผสานเกษตรพอเพียงบ้างนะครับ เลี้ยงโค เพื่อสร้างอาชีพบ้างนะครับ ก็คืออยู่ในเครือเดียวกัน นะครับ ก็ติดตามมาตลอดทั้งปีนะครับ ติดต่อติดตามมาตลอดทั้งปี โดยเฉพาะประชุมครั้งแรกร่วมกับทางปศุสัตว์ จังหวัดบริษัทกรมปศุสัตว์นะครับ โดยเฉพาะวันนั้นท่านผอ.อวยชัย ชัยยุทโธนะครับ ท่านก็ได้มา ประชุมร่วมนะครับ ตัวแทนของกรมปศุสัตว์นะครับ ในการหางบประมาณ ท่านก็บอกว่าวันนั้นวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ท่านก็บอกว่า ขออภัย ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด นะครับ ท่านบอกว่างบประมาณ มันไม่มี นะครับ ไม่มีแต่ว่าก็มีหน่วยงานหนึ่งที่จะต้องสนับสนุนให้กับเราด้วยได้ นะครับ โครงการเลี้ยงโคกระบือ ท่านก็บอกว่าแนะนำว่า จากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรช่วยเหลือเกษตรกรก็คือท่านผอ.สมบูรณ์ทรัพย์กล้าวิกร นะครับจากนั้นมานะครับก็มาตามติดตลอดนะครับตามติดซึ่งหมายความว่าติดตามความคืบหน้างานต่างๆนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับ ก็มาอยู่ที่ขั้นตอนนะครับลงความเห็นว่ามันมีงบประมาณก้อนหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับ หนึ่งพัน ล้านบาทตรงนี้นะครับท่านสมบูรณ์ทรัพย์ท่านก็บอกว่าไม่ไม่ใช่อำนาจอำนาจของท่านไม่สามารถที่เบิกจ่ายได้ขนาดนั้น ท่านก็บอกว่า มันจะเป็นอำนาจของระดับคณะรัฐมนตรี เงินตรงนี้นะครับเป็นเงินที่ ที่ ยืมครับไม่ใช่เงินงบประมาณนะครับไม่ใช่เงินงบประมาณนะครับเป็นเงินยืมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆพี่น้องที่มาตัวแทนที่มาผู้นำที่มาวันนี้ก็คงจะทราบแล้ว นะครับวันนี้เราจะมีกรอบในการทำงาน นะครับอยู่อยู่สามกรอบใหญ่ๆนะครับสามกรอบใหญ่ๆ นะครับก็คือกรอบแรกนะครับกรอบแรกก็คือกรอบเกี่ยวกับเรื่อง เงินทุนให้ยืมนะครับจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรวงเงิน หนึ่งพัน ล้านบาทเพื่อให้สหกรณ์กู้ยืมนำไปใช้โครงการส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรผ่านโครงการเลี้ยงโคกระบือ หรือโครงการเลี้ยงโคเนื้อผสมผสานเกษตรพอเพียงหรือโครงการส่งเสริมอา เลี้ยงโคเนื้อสร้างอาชีพนะครับประเด็นที่จะพูดคุยวันนี้ก็คือ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขระเบียบที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับในประเด็นนี้คือกรอบนะครับกรอบที่สองก็คือเรื่องการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นใหม่นะครับ การตีความ บทบัญญัติข้อกฎหมายระเบียบปฏิบัติและอุปสรรคปัญหาอื่นๆตรงนี้นะครับก็ก็มีกรอบนะครับที่ต้องหารือกับทางเจ้าที่ท่านนะครับกรอบที่สามก็คือเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการช่วยเหลือเกษตรกร
อยู่ที่สปนอยู่ตึก
นะครับกลุ่มสภาประชาชนเพื่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสปสและสหกรณ์ในเครือข่ายซึ่งบางกลุ่มได้จัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วเช่นสหกรณ์เกษตรกรไทยพอเพียงจำกัดสหกรณ์เกษตรกร มั่นคงจำกัดเป็นต้น ซึ่งหมายความว่าทั้งหมดเราอยู่ในเครือข่ายสปสนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับทราบว่าทางท่านเจ้าหน้าที่เดินทางมาแล้ว นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสได้เชิญนะครับก็ ประกอบไปด้วยนะครับ รัฐมนตรีประจำสำนักรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิษฐกุลนะครับหรือผู้แทนนะครับก็คือหน่วยงานของสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ ที่สองครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหรือผู้แทนนะครับหรือผู้แทน นะครับสามครับผู้แทนสำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียนนะครับท่านว่าตรี ว่าที่ร้อยตรีสมบูรณ์ทรัพย์กล้าวิกรนะครับผอ.สำนักบริหารกองทุน หน่วยงานนี้คงจะไม่มีผู้แทนเพราะว่าระบุไปไม่มีผู้แทนนะครับต้องขออภัยด้วยที่ที่ระบุไปโดยไม่ได้บอกกล่าวท่านนะครับ หน่วยงานที่สี่นะครับ ผู้แทนกรมปศุสัตว์นะครับท่านอวยชัยชัยยุทโธนะครับ นะครับผอ.สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรการปศุสัตว์นะครับที่ห้านะครับผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านดรวินาโรจน์นะครับทรัพย์ส่งสุขนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือผู้แทนนะครับ ที่หกครับ ผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับส่วนกลางก็คงจะอยู่ที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมรับทราบว่าหนังสือ ที่นำเสนอไปแต่ละหน่วยงานได้รับทราบแล้วก็มีการโทรศัพท์มา confirm ก็คือมายืนยันแล้วว่าจะเข้าร่วมช่วงบ่ายโมง นะครับขณะนี้ก็อยู่ระหว่างที่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ยังบริหารบ่ายโมง
ทยอยทยอยมา
ก็ฝึกซ้อมกันไปก่อนนะครับทักทายกันไปก่อนนะครับ ครับในส่วนอื่นนะครับก็คงจะต้องวันนี้กรอบในการพูดคุยนะครับผมก็อยากขออนุญาตหารือกับพี่ๆทุกท่านว่า จะต้องอยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับส่วนท่านอื่นๆเสริมได้แต่อยู่ในกรอบ นะครับเพราะว่าเราต้องการให้ความกระชับนะครับเวลาก็ไม่มากเพราะว่ามันมีสี่สามหัวเรื่องใหญ่ๆ นะครับโดยหลักแล้วก็จะมีผมนะครับจะเป็นเป็นเป็นคนนำตัวเสริมก็จะมีท่านผอ.วิรัตมังคตา นะครับพี่สุพลหมื่นศรีพรหมหรือท่าน พี่อนุรักษ์นะครับหรือเสริมอื่นๆได้นะครับแต่อยู่ในกรอบนะครับถ้าผมบอกว่าหยุดก็ต้องหยุด นะครับเพราะว่าเรื่องอื่นๆเพราะวันนี้เรามาพูดง่ายๆก็คือว่า สิ่งที่เราโซเลกันมากนั่นมันโดนแล้ว <laughs> มันจบแล้วไม่ต้องไปโซเลอีกนะครับเอาความจริงเอากรอบมาทำ นะครับมาให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติณวันนี้นะครับถามว่าวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรับทราบหรือยังก็ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราท่านได้มีโอกาสท่านก็จะประสานห้องห้องประชุมตรงนี้แหละต้องขออภัยจริงๆขออภัยที่ที่นั่งมันไม่พอเนื่องจากว่าตอนแรกผม นะครับ ประสานไปแต่ละสายก็คือห้ากลุ่มก็บอกกลุ่มละห้าคน กลุ่มจังหวัดห้าคนเผอิญมันเกินคาดนะครับผมก็ว่าห้าสิบ ห้าสิบคน ห้าสิบคนก็ประมาณก็ไม่ผิดเพราะผมบอกว่าประมาณห้าสิบคน นะครับอันนี้มันก็เกินก็ถือว่าพี่น้องความตั้งใจที่เราต่อสู้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็คงจะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาการแก้ไขปัญหาอย่างไร
โอ้ลอยลอยเทิน
นะครับการแก้ไขปัญหาก็คือโครงการเลี้ยงโคเนื้อ นะครับก็คือเลี้ยงงัวแม่พันธุ์นั่นแหละนะครับปลูกหญ้านะครับ นะครับปลูกหญ้าวัวแม่พันธุ์อายุสามปีนะครับสามปีหรือวัวมีท้องหรือมีลูกติด นะครับจะได้รับการพิจารณาพิเศษ นะครับงบประมาณยังไงครับงบประมาณก็คืองบประมาณจะต้องผ่านสหกรณ์ นะครับเพราะว่าเป็นองค์กรนิติบุคคล นะครับเป็นองค์กรนิติบุคคลถามว่านิติบุคคลตรงนี้นะครับมีผลบังคับใช้
ไม่เอาไอ้
ซึ่งมันยุ่งยากเกี่ยวข้องข้อกฎหมายมากมาย ก็จึงจำเป็นที่ต้องเรียนเชิญท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอธิบดีนะกรมกรมส่งเสริมสหกรณ์มาพูดคุย นะครับมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องข้อระเบียบนะครับโดยเฉพาะการตีความนะครับซึ่งท่านก็บอกว่ามันใช่อย่างนี้นะซึ่งเราก็บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะ นะครับไปไปมาก็เลยมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนกึ่งกลางมันตรงไหนไม่ใช่มาตรฐานกึ่งกลางของเราต้องตีตามตัวบทกฎหมายนะครับอันนี้ก็คือเราจึงจะสามารถเดินไปได้ นะครับมันมีประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะสหกรณ์ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ที่อายุไม่ถึงสามปี ทำไมต้องไปตีกรอบนะครับโครงการนะครับเราได้ ใบอนุญาตนะครับใบสำคัญจัดตั้งสหกรณ์มันก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าเราจัดตั้งสหกรณ์ก็จะตั้งมาตามแนวของ นโยบายของรัฐบาลนะครับที่บอกว่าจะต้องให้รวมกลุ่มกันแล้วก็จัดตั้งสหกรณ์เนื่องจากว่ามันสามารถที่จะเอาเงินเข้าไปลงได้ นะครับอันนี้ก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลณปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ได้แถลงการเมื่อวันที่ หกกุมภาพันธ์ผมก็จำได้แม่นนะครับว่าให้รวมกลุ่มกันมานะครับอยากได้อะไรก็ขอกันมานะครับท่านจะพูดตลอดนะครับโดยเฉพาะท่านนายกประยุทธ์นะครับแล้วก็มีบันทึกไว้อยู่
ผู้ใดมา
นะครับ ก็เราก็มาหลังจากมาของงบประมาณแล้ว
เออไปต่อยวะ
นะครับวันนั้นวันที่วันที่สิบกุมภาพันธ์เรามาของงบประมาณจาก
เออโทรไอ้โทรติดโทรโทรไปไกลปานนั้น
กรมปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ท่านก็บอกว่าไม่มีนะครับไม่มีแต่ไม่เป็นไรก็ก็ประสานทาง
เออเอออะไร
ผู้เจ้าของเงินกองทุนได้ท่านก็บอกนะก็เลยพอดีก็เลยรู้จักกับท่านผอ.อวยชัยเอ้ยท่านผอ.สมบูรณ์ทรัพย์กาวิกร
สาม
ท่านใจดีมากนะครับขอหลายครั้งครั้งแรกก็ครั้งล่าสุดก็บอกว่าเอาไปคนละยี่สิบล้านนะก็ดีใจอ่ะยี่สิบก็ยี่สิบ นะครับก็ไปเตรียมพื้นที่เตรียมปลูกหญ้าเดี๋ยวนี้พี่น้องทางหลายจังหวัด นะครับขายข้าวไม่ได้ก็กินหญ้านะครับ หญ้ายังไงขายขายหญ้าท่านรองอมรอยู่ตรงนี้ท่านทราบดี นะครับแกงหญ้ากินหญ้าเนเปียมันยอดมันอ่อนๆแกงใส่ผักยะนางบ้านเฮาอ่ะ แต่ที่สำคัญก็คือท่านเอาหญ้าไปแลกเป็นเงินนะครับวันละสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบาท น่าดีใจกับท่านมากเดี๋ยวนี้หญ้าไม่พอขายก็คือหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับที่ขายที่ที่ปลูกแล้ว นะครับปลูกรอวัวเผอิญวัวมันไม่มานะครับคนที่ซื้อยะซื้อยาแพงที่สุดก็คือพี่น้องจากวัดอำนาจเจริญของผมอ่ายกมือหน่อย ตันละหมื่นห้าพันบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยพันพิเศษครับเนี่ย เอ่อพันพิเศษตันละหมื่นห้าถ้าอยากได้พันพิเศษก็ไปเอาที่นั่นได้ที่อำนาจเจริญครับเรื่องจริงครับ
สองครั้งอยู่
เออ ไอเรื่องของเรื่องมันเขาเขาติดราคาไว้กิโลละสิบบาท พอดีเอาเอาเอาหนึ่งตันเลยเขาเข้าใจว่าหนึ่งพันบาทพอดีวันนั้นก็ เหล่าพญานาคมันเห็นเสียงบอยักษ์ <laughs> ก็ ก็เลยอยากบิงแน่นะครับ พอไปเช็คเงินหมื่นห้าพันโอเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ก็เฝ้าแปลงหญ้าแล้วล่ะแต่แต่ก็เป็นอานิสงส์เพราะว่ามันมีพื้นที่ตรงนั้นเขาเลี้ยงวัวเยอะ ประกวบประจบประจวบกับมันหน้าแล้งอยู่ช่วงนี้เขาก็สั่งสั่งแล้วไม่พอกัน หญ้าตัดไม่พอนะครับ ก็บางแห่งก็เข้าไม่ถึงก็มีมันปล่อยให้ยอดสูงก็ไม่ตัด นะครับก็มีหลายแห่ง ก็ได้ทราบข่าวว่าพี่อนุรักษ์แสนเวียงได้ปลูกไว้ตั้งเกือบร้อยไร่อยู่ก็ต้องอานิสงส์ของท่านตรงนั้นก็คงจะต้องมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับ เอ่อ advance มาบ้างเด้อพี่อนุรักษ์ ครับระหว่างนี้เป็นการพูดคุยกัน นะครับอ่ะให้คนอื่นพูดคุยกันบ้างนะครับก่อนที่เข้าวาระการประชุมครับอ่ะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเด้อพี่